สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินของเรานะคะเปิ้ลจะบอกเลยนะคะแนวสวนเกษตรแปลงพรีเมียมของเรานะคะจะทำการเปิดจองวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ เริ่มเปิดเฟสที่หนึ่งนะคะเฟสโซน A และโซน B ก่อนนะคะ นี่ตอนนี้เปิ้ลพามาเยี่ยมชมที่ดินคลอง สิบสี่ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะเนี่ยค่ะคลอง สิบสี่ นะคะจังอ่าเขาเรียกว่าคนเมืองนิยมป่าในกรุงนะคะ ตรงนี้ป่าในกรุงนะคะ เพราะว่าใกล้กรุงเทพมากๆนะคะ เดินทางไม่ถึงแค่หนึ่งชั่วโมงเศษๆก็มาถึงนะคะคลอง สิบสี่ นะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวสดๆนะคะโซน A โซน B ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้รังวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะเปิ้ลจะขอบอกเลยนะคะ ว่าเราจะเปิดจองวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะคะเริ่มต้นที่ตารางวาละ ห้าพัน ถึง แปดพัน บาทนะคะ เนื้อที่ของเรานะคะโซน A นะคะเรามีทั้งหมด แปด แปลงนะคะ แปด แปลงจะเริ่มที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวานะคะ ก็คือไร่กว่าๆนะคะ ส่วนโซน B นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสอง ตารางวาและ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวานะคะ ก็คือไร่กว่าๆนะคะ นะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมีบ้านแนวสวนเกษตรบ้านหลังเล็กๆนะคะ ไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนเกษตรนะคะ หรือขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ให้ลูกหลานนะคะ ได้วิ่งเล่นนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินทางไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ การคมนาคมสะดวก แล้วตื่นเช้ามานะคะ ก็มาสูดอากาศอันบริสุทธิ์อย่างแท้จริงเนี่ยค่ะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวโซน A และโซน B นะคะ ซึ่งเราจะทำการเปิดจองนะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ เฟสที่หนึ่งนะคะ เฟสที่หนึ่งนะคะนะคะ ก็เริ่มต้นที่ตารางวาละ ห้าพัน ถึง แปดพัน บาทนะคะ เดี๋ยวราคาผังราคาที่ชัดเจนออกนะคะเปิ้ลจะรีบมาแจ้งทุกๆท่านเลยนะคะ ตรงนี้ถามว่าใกล้กับอะไรมั่งนะคะ ก็อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกค่ะเพียง สอง กิโลนะคะสองกิโลเมตรอยู่ประมาณช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบห้า นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับร้านเบเตอร์สวีทนะคะ นครนายกนะคะ อยู่ใกล้กับตลาดไม้ดอกไม้ประดับนะคะ คลอง สิบห้า ค่ะ อยู่ใกล้กับตลาดต้นไม้ไก่คู่ค่ะ อยู่ใกล้กับอ่าอยู่ใกล้กับมองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ อยู่ใกล้กับดูคองคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ อยู่ใกล้กับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธองครักษ์นะคะ นี่ตรงนี้เราก็จะมีบ่อน้ำนะคะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธองครักษ์ แล้วก็ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ปั๊มเชลปั๊มปตทนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนบ้านคลองใหญ่นะคะ เห็นไหมคะว่าที่ดินตรงนี้นะคะ ป่าในกรุงนะคะ เป็นเขาอยู่ใกล้กับสิ่งแหล่งอำนวยความสะดวกนะคะ อยู่ใกล้กับชุมชนนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟบ้านสวนคลองสิบสี่นะคะ ก็คือทางเข้าปากทางเข้ามาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ธรรมชาติสุดๆโล่งโปร่งสบายมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆ ธรรมชาติมากๆนะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ เหมาะที่ท่านจะต้องมาซื้อที่ดินนะคะ สร้างบ้านแนวสวนเกษตร สร้างบ้านพักที่อยู่อาศัยบ้านพักตากอากาศนะคะ หรือท่านจะซื้อไว้เก็งกำไรซื้อไว้เป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานนะคะ หรือว่าท่านจะซื้อให้กับคนที่ท่านรักนะคะ ท่านคิดดูนะคะ ท่านให้ของขวัญกับคนที่ท่านรักนะคะ ไม่ว่าท่านจะให้เงินให้ทองก็หมดไปนะคะ แต่ท่านให้ที่ดินนะคะ มันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ถนนในโครงการของเรานะคะ ก็จะกว้างประมาณ แปดถึงยี่สิบ เมตรนะคะ ที่ดินของเรานะคะโซน A โซน B นะคะ จะอยู่รอบๆวงเวียนใหญ่หมดเลยนะคะ ตรงวงเวียนใหญ่เราก็ใช้ไว้วิ่งออกกำลังกายได้นะคะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวสดๆไฟฟ้าน้ำประปานะคะ มาถึงหน้าแปลงแล้วนะคะลำรางที่ดินนะคะ เราสามารถสูบน้ำจากคลอง สิบสี่ นะคะ เข้ามายังลำรางที่ดินของเราลำรางที่ดินจะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินก็ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ เห็นไหมคะพร้อมมากที่ดินตรงนี้พร้อมมากแปลงพรีเมียมสุดๆนะคะ ในชีวิตบั้นปลายของเรานะคะที่เราจะใช้ชีวิตวัยเกษียณเราต้องมาหาที่ดินแบบนี้ไว้นะคะ ซื้อสดค่ะโฉนดพร้อมโอนค่ะ ซื้อผ่อนผ่อนกันยาวๆไปเลยค่ะ สามถึงห้า ปีนะคะ ผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงนะคะ วางเงินดาวเพียงแค่ หนึ่งแสน บาทนะคะ พร้อมเข้าทำสัญญาแล้วก็สามารถเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้นะคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวนะคะพร้อมโซน A และโซน B นะคะ พร้อมกันเลยนะคะ ตรงนี้พระอาทิตย์กำลังสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ยังยามเช้าเช้านะคะ ที่ดินของเราจะอยู่ รอบๆวงเวียนใหญ่หมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆโปร่งโล่งสบายนะคะ เดี๋ยวก็จะมีทางด่วนสายใหม่มานะคะ ฉลองรัชนครนายกสระบุรีนะคะ รีบทักหาเปิ้ลเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook นะคะ เปิ้ลนักขนัน YouTube เปิ้ลขายที่ดินนะคะ เว็บไซต์ที่ดินนะคะ ของเปิ้ลก็มีนะคะ แล้วก็เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่